สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รีวิวสไตล์บอลในคลิปนี้ผมจะมารีวิว S H Figuarts Kamen Rider OOO Shauta Combo นะครับ ซึ่งเป็นสินค้า Limited P Bandai ที่จะต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะครับ วางจำหน่ายเมื่อเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ ในราคา แปดพันสองร้อยห้าสิบ เยนครับผม ในส่วนของหน้ากล่องฟิกเกอร์นี้นะครับ ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังนะครับ สำหรับตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไปนั้นสามารถเลือกดูได้ที่ playlist เลยนะครับ รวมถึงรูปภาพนิ่งดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball และถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ภายในกล่องจะให้คู่มือมาด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวฟิกเกอร์นะครับ ส่วนตั้งแต่ด้านบนตรงช่วงอกตรงส่วนนี้แล้วก็ตรงส่วนหัวนะครับ จะเป็นส่วนของชาชิเมดัลนะครับผมที่เป็นสัญลักษณ์ของปลาโลมานะครับ จะเป็นสีน้ำเงินแบบเมทัลลิกนะครับ ตัดด้วยลวดลายสีขาว แล้วก็มีการตัดเส้นตรงสีดำตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ดวงตาก็จะเป็น part ใสแล้วก็ข้างในจะเป็นสีเหลืองนะครับผม สามารถหมุนได้นะครับ ตรงส่วนหัว แล้วก็มุมก้มนะครับ เงยนะครับผม โดยเราจะสามารถขยับได้อย่างอิสระนะครับ แบบนี้ ช่วงลำตัวนะครับ จะเป็นส่วนของอุนางิเมดัลนะครับผม จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ตรงช่วงแขนก็จะมีลวดลายที่เป็นสีขาวคอยตัด แล้วก็มีลายเส้นสีดำตัดด้วยนะครับผม นี่นะครับโดยจุดขยับนะครับ ช่วงหัวไหล่กับตรงลำตัวสามารถโยกอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงเกราะหัวไหล่สามารถดึงลงมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบอลจอยนะครับ หมุนได้นะครับ ต้นแขนนะครับ จะสามารถหมุนได้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเป็นบอลจอย แล้วกางออกได้ด้วยนะครับ ต้นแขนตรงส่วนนี้สามารถหมุนได้นะครับผม ข้อศอกนะครับ จะงอได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงมือตรงนี้จะหมุนได้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะขยับขึ้นลงตรงส่วนนี้ จะต้องสังเกตรอยประกบของข้อต่อครึ่งวงกลมด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงที่เป็นแส้ตรงส่วนนี้นะครับ อุนางิวิปนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นบอลจอยกับตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะขยับไม่ได้นะครับผม ส่วนของลำตัวนะครับ จะสามารถหมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มุมก้มนะครับ แล้วก็จะเงยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยส่วนตั้งแต่อกส่วนล่างจนถึงเท้านะครับผม จะเป็นทาโกะเมดัลนะครับผมที่เป็นสัญลักษณ์ของปลาหมึกนั่นเองนะครับ ส่วนของเข็มขัดตรงส่วนนี้จะสามารถโยกอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ จะมีลวดลายสีฟ้าแล้วก็มีการใช้สีดำตัดด้วยนะครับ นี่นะครับรายละเอียด จุดขยับนะครับ ยกขาได้ขนาดนี้นะครับ ดันไปทางด้านหลังครับผม แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็หมุนได้ด้วยนะครับ ช่วงต้นขา แล้วก็งอเข่าครับผม ในจุดขยับของเพิ่มเติมข้อต่อโอสนะครับ ตรงแขนส่วนล่างส่วนนี้จะสามารถหมุนได้นิดหน่อยนะครับ อีกทั้งช่วงขาส่วนล่างนี้เช่นเดียวกันครับ จะหมุนได้ ตรงรองเท้านะครับ จะกดลงได้แบบนี้นะครับ ดันขึ้น เอียงเข้าด้านในครับ เอียงออกนะครับ แล้วก็หมุนได้ด้วย ตรงปลายรองเท้าสามารถดันขึ้นได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดตรงใต้ฝ่าเท้านี้ด้วยนะครับผม ในส่วนของคอเมดัลที่ให้มานะครับผม เหรียญนี้ก็จะเป็นชาชินะครับ เป็นปลาโลมา แล้วก็เหรียญนี้ก็จะเป็นอุนางินะครับ หรือปลาไหลนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นทาโกะนะครับผม ที่จะเป็นปลาหมึกนั่นเองนะครับ เวลาใครที่ตัดเล่นออกมาก็ระวังหายนิดนึงนะครับผมสำหรับตัว โอ สแกนเนอร์ นะครับผมจะให้มือแบบนี้มาให้จับนะครับ ในส่วนของตัวสแกนเนอร์นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสีทองนะครับ นี่นะครับ อีกทั้งส่วนที่เป็นสีดำก็จะมีลายอักขระต่างๆด้วยนะครับผม โดยสามารถเหน็บตรงข้างเข็มขัดตรงส่วนด้านข้างก็ได้นะครับ ในส่วนของอุนางิวิปนะครับ หรือแส้แบบอุนางินะครับผมปลาไหลนั่นเองนะครับ จะให้มาทั้งหมดสองอันนะครับ โดยที่ตัวแส้เนี่ยนะครับ จะมีการลงลายสีดำคอยตัดด้วยนะครับผม วัสดุจะคล้ายๆพวกยางนะครับ น่าจะมีลวดอยู่ข้างในทำให้สามารถดัดได้อิสระนะครับผม โดยจะฝังไปทั้งหมดนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรายละเอียดตรงปลายจะมีส่วนแหลมด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ สำหรับมือที่ให้มาเปลี่ยนเพิ่มนะครับ จะให้มาทั้งหมดสามคู่นะครับ แบบแรกนี่นะครับ จะใช้กับอุนางิวิปนะครับ แบบที่สองก็จะใช้เวลาตอนหยิบเมดัลออกมานะครับ แล้วก็แบบที่สามก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม และในกล่องนี้ก็ยังมีที่เขี่ยเหรียญที่จะต้องให้มากับโอสในทุกกล่องทุกร่างเลยนะครับ โดยสรุปสำหรับตัวนี้นะครับผมจุดที่ควรระวังก็คือในเรื่องของลายสีขาวที่สกรีนตรงข้างแขนนี้นะครับ แล้วก็ตามลวดลายของอุนางิวิปไม่ว่าจะติดกับแขนมาแล้วก็แบบแส้แบบนี้นะครับผมที่เป็นการสกรีนเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยครับ มีโอกาสที่จะทำให้มันลอกออกได้ด้วยนะครับ อีกทั้งในเรื่องของข้อต่อก็จะเป็นช่วงแขนส่วนล่างตรงส่วนนี้ แล้วก็ขาส่วนล่างตรงส่วนนี้นะครับ เวลาเล่นอาจจะมีโอกาสหักได้ง่าย รวมถึงตัวคอเมทัลที่มีขนาดเล็กนะครับผม ในส่วนของการลงสีถือว่าทำออกมาได้สวยงามนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ตัดกันได้ตรงตามในหนังเลยนะครับผม ส่วนของด้านหลังก็ลงสีได้ดีนะครับ ในส่วนของของที่ให้มาเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่าให้มาไม่มากไม่น้อยไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเปลี่ยน สาม คู่กับอีกหนึ่งข้าง ตัวโอสแกนเนอร์แล้วก็คอเมทัลที่เขี่ยเหรียญ โดยเฉพาะตัวอุนางิวิปนะครับ แส้ตรงส่วนนี้นะครับผมที่สามารถดัดได้ทั้งเส้นเลยนะครับ แต่ก็จะมีที่จะต้องระวังนั่นก็คือการสกรีนลายสีดำนั่นเองครับ เวลาเราเล่นก็จะต้องระวังว่าลายมันจะหลุดหรือเปล่านะครับผมสำหรับใครที่ชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ